ค่ะ เนื่องจากอำเภอปะทิวมีพื้นที่ติดกับชายฝั่งทะเล และมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางทรัพยากรชายฝั่งทางทะเล ที่สำคัญมีการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชายฝั่งทะเลของอำเภอปะทิว เช่น กิจกรรมปลูกป่าโกงกาง การอนุบาลสัตว์น้ำ การเก็บขยะ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ
โรงเรียนอนุบาลปะทิว บางสนพิพิธราชบำรุง ได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อการเรียนรู้ทางทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล สู่การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางทรัพยากรชายฝั่งทางทะเลของอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรค่ะ
พวกเราขอนำเสนอสื่อคลิปวิดีโอกิจกรรมเหลียวหลังแลเล จากภูผาสู่มหานทีนี้ขึ้นมาเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
และนี่ก็คือเนินทรายหนึ่งในสยาม อยู่ในจังหวัดชุมพร
ไปดูด้านบนกันดีกว่าค่ะ
หนึ่งเดียวในสยามที่ทุกคนต้องแวะมาชมสักครั้งเมื่อเดินทางมาเยือนชุมพร ซึ่งปรากฏการณ์เนินทรายริมชายหาดแห่งนี้ เกิดจากอิทธิพลของพายุรุนแรงริมฝั่งทะเล ในฤดูมรสุมที่พัดพาทรายมาทับถมกัน จนกลายเป็นเนินเขาหย่อมๆ เมื่อมาเจอกับสภาพแห้งแล้งและแสงแดดแรงกล้านอกฤดูมรสุม จึงทำให้บรรยากาศบริเวณนี้ดูไม่ต่างจากทะเลทรายเลยทีเดียว
ไปกันต่อ
ที่นี่คืออ่าวทุ่งซาง ตั้งอยู่ที่ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร
ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
อย่าลืมเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ไปกันต่อ
อุ๊ย น้ำใสจัง และที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ป่าชายเลน ของอ่าวยายไอ ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร
และที่นี่พวกเรายังมีกิจกรรมปลูกป่าโกงกางด้วยนะคะ
อ่าวยายไอเป็นหาดโค้งด้านฝั่งซ้ายของหาดติดกับภูเขา ส่วนฝั่งขวาของหาดเป็นหิน บริเวณชายหาดสีค่อนข้างแดงลักษณะเป็นทรายหยาบ บริเวณอ่าวส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยหอยน้ำพริก และหอยขี้กาและปลาหลากหลายชนิด ภายในอ่าวมีแนวหินปะการังยาวประมาณ เจ็ด กิโลเมตร และเป็นแหล่งอนุรักษ์หอยมูลเสือ แต่การเข้าถึงนักท่องเที่ยวต้องใช้เรือของชาวบ้านจึงจะไปถึงจุดดำน้ำดูปะการังและหอยมือเสือ ไม่ไกลจากอ่าวนี้มีจุดชมวิวที่ถ้ำยายไอ อยู่บนภูเขาสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อย มองดูคล้ายเตียงนอนมีมุ้งกางอยู่ข้างบน และมีหินที่เป็นคล้ายรั้วอยู่รอบๆถ้ำ ที่ปากถ้ำเป็นจุดชมวิวของทะเลชุมพร อ่าวยายไหไม่เหมาะสมกับการเล่นน้ำ เนื่องจากมีหอยมาก และมีพื้นที่บางส่วนใช้เป็นท่าเรือประมงของชาวบ้าน ทะเลสวย น้ำใส เงียบสงบ มีร่มร่มจากเงาใต้ต้นไม้ และหินที่ทำให้สามารถนั่งเล่นนอนเล่นได้สบายๆ
ไปกันต่อ
นี่คือแหล่งเรียนรู้ทรัพยากรชายฝั่งทางทะเลของอ่าวบางสนค่ะ
ซึ่งมีการอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งทางทะเล โดยมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าโกงกาง
จ๊ะเอ๋ไปกันต่อ
เย้ ถึงแล้ว และนี่ก็คือ หาดทุ่งวัวแล่นตำบลสะพี
หาดทุ่งวัวแล่นเป็นชายหาดที่สวยงาม
อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
ขึ้นชื่อของอำเภอปะทิวห่างจากตัวเมือง สิบหก กิโลเมตร เหมาะแก่การเล่นน้ำทะเล ตั้งอยู่ตำบลสะพี อำเภอปะทิว เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงของชุมพร
เสร็จแล้ว ไปกันต่อ
ทะเลปะทิว น้ำใส หาดสวย มาเที่ยวทะเลปะทิวกันเยอะๆนะคะ และขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะคะ บ๊ายบาย